พิธีละหมาด
อืมละหมาดนี่ต้องเยอะหน่อยไหม
<laughs> เอาจริงละหมาดมันคือการเหมือนนมัสการพระเจ้าเออเป็นการแสดงถึงความเคารพสักการะความขอบคุณความภักดีต่ออัลเลาะห์ซึ่งเขาจะปฏิบัติกันในทุกวันวันละ5เวลา
ห้าเวลา
ใช่5เวลา
คือต้องละหมาด5 ครั้งต่อวันถูกไหม
อ่าใช่
อ่าต่อวันเลย
อืมก็คือจะมียามรุ่งอรุณก็คือตอนพระอาทิตย์ขึ้นเขาจะเรียกว่าซุบฮี
ซุปฮี
อืม
แล้วก็รอบที่สองเป็นช่วงบ่ายช่วงตะวันคล้อยเรียกว่าดุครี
อืมโอเค
<laughs> แล้วก็ยามเย็นเป็นรอบที่สามเรียกว่าอัสรี
อืม
แล้วก็ยามพระอาทิตย์ตกดินเรียกว่ามักริบแล้วก็อีกรอบหนึ่งรอบสุดท้ายเป็นยามค่ำคืนคืออิชา
อืม
อ่า
โอเค
อ่า
ห้าเวลา
ครบห้าเวลาเรียบร้อย
ห้าเวลา อืมแล้วเขาบอกว่าการละหมาดห้าเวลามันจะช่วยในการแบบสกัดกั้นความคิดหรือการกระทำที่ไม่ดีงามต่างๆเออในแบบระหว่างวันอะไรเงี้ย
อืม
อ่
เออ
ก็เหมือนแบบมาเคารพพระเลาะห้าเวลาต่อวัน
า
อ่าใช่
ก็คงไม่กล้าไปคิดเรื่องไม่ดีแล้วล่ะ
เออ
ไม่มีเวลาให้ไปคิดแล้วอะไรเงี้ย
เออ <laughs>
<laughs>
เออ
<laughs> การเหมือนการละหมาดบางทีเขาก็เหมือนเป็นการสำนึกในการกระทำที่ผ่านมาอะไรเงี้ยด้วย
อืม
เออ
อืม
สำนึกตัวเองด้วยอะไรด้วย
ใช่ โดยการละหมาดเขาจะต้องหันหน้าไปทางเมืองเมกะเสมอ
ไม่ว่าจะอยู่ประเทศไหนก็ต้องหันไปทางซาอุอะไรอย่างนี้
อืม
อ่าใช่ต้องหันหน้าไปทางนครเมกะเสมออันนี้ก็เป็นพิธีละหมาด